กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยเราให้ความสำคัญกับการจัดการทรัพยากรทางการเกษตร รวมไปถึงการทำการเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และที่สำคัญที่สุดก็คือการลดผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศค่ะ เรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศนะคะ เป็นเรื่องที่มีความรุนแรงเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็มีผลกระทบโดยตรงกับภาคการเกษตรนะคะ ซึ่งด้วยผลกระทบโดยตรงที่เกิดขึ้นกับภาคการเกษตรเนี้ยทำให้เกษตรกรเองเนี่ยต้องอยู่แล้วก็รับมือไปกับมัน ซึ่งแนวทางที่จะรับมือเอ่อก็มีอยู่สองแนวทางนะคะ อย่างแรกเลยก็คือการปรับตัวไปกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ หรือที่เราเรียกว่า adaptation นะคะ เรื่องที่สองก็คือการลดปัญหาหรือบรรเทาผลกระทบนะคะ หรือเรียกว่า mitigation ซึ่งแนวทางในการบรรเทาเนี่ยมันก็จะมีทั้งการลด การกัก หรือการเก็บก๊าซคาร์บอนค่ะ จึงเป็นที่มาของโครงการพัฒนาเกษตรกรรมยั่งยืนเพื่อปรับตัวและบรรเทาผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศค่ะ ก็ตรงพื้นที่ของพี่สมนึกนะคะ ก็เป็นพื้นที่แปลงข้าวแล้วก็แปลงเกษตรผสมผสานนะคะ ก็เป็นแปลงต้นแบบ ถือว่าเป็นแปลงต้นแบบของโซนภาคกลางนะคะ ที่ที่จะเป็นแปลงที่ประสบผลสำเร็จ แล้วก็สามารถที่จะมาเป็นขยายเป็นองค์ความรู้ให้กับเกษตรกรท่านอื่นๆค่ะ ก็มีหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ เข้าไปร่วมขับเคลื่อนในพื้นที่ของแปลงพี่สมนึกนะคะ ก็มีทั้งทางชลประทานพัฒนาที่ดินเกษตรจังหวัดนะคะ แล้วก็รวมถึงหน่วยงานอื่นๆเนี่ยเพราะว่าด้วยความที่เป็นแปลงผสมผสานนะคะ ก็ก็ทุกคนเนี่ยเข้าไปช่วยในเรื่องของด้านวิชาการในขณะเดียวกันทางพี่สมนึกเองเนี่ยก็ใช้ผลสำเร็จเป็นประสบการณ์ของพี่สมนึกนะคะ ในการปลูกข้าวโดยที่ไม่ใช้สารเคมีเนี่ยเป็นตัวอย่างต้นแบบขององค์ความรู้ แล้วก็ต่อมาก็ได้ขยายต่อไปที่เกษตรผสมผสานโดยใช้แนวเกษตรทฤษฎีใหม่ ผลที่คาดว่าจะได้รับเนี่ยก็หนึ่งเลยเราได้มีแปลงต้นแบบนะคะ ที่เป็นแปลงต้นแบบเกษตรผสมผสาน แล้วก็เรื่องข้าวพืชผลแล้วก็ไม้ผลนะคะ ที่จะเป็นตัวต้นแบบที่จะให้เกษตรกรรายอื่นได้เรียนรู้นะคะสองก็จะเป็นองค์ความรู้ที่จะถ่ายทอดไปสู่เกษตรกรหรือประชาชนที่สนใจนะคะค่ะผู้ที่สนใจนะคะสามารถเข้ามาติดต่อสอบถามได้ที่สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอ่างทองนะคะ อยู่ที่ศาลากลางหลังใหม่นะคะ ชั้นสามค่ะในการขยายผลโครงการนะคะ เดี๋ยวทางสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอ่างทองจะได้ผลิตเป็นสื่อประชาสัมพันธ์ออกมานะคะ ติดตามรับชมได้ที่ Facebook สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอ่างทองนะคะ เพื่อที่จะรับชมองค์ความรู้ที่พี่สมนึกได้นำมาใช้ในการทำการเกษตรกรรมแบบยั่งยืนที่แปลงข้าวและก็เกษตรผสมผสานค่ะ